สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตุนจะพาไปกิน อาหารป่าร้านลับมา เพื่อนแนะนำมาว่าร้านนี้ติด ก็คืออันนี้เส้นไปเส้นขอบอ่างมาประชันนะครับ ดูนี้ว่าเด็ดจริงไหม ช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปบ้าง ให้พอหายคิดถึงกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนตกนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนตูนกับแพรวก็ดูแลสุขภาพกัน ช่วงนี้ฝนตกค้าขายก็ลำบากนะ ขนาดตัวแบบมีอยู่ในร้านก็ลำบากนึกถึงตอนที่ขายอยู่ตลาดโอ้โหฝนตกทีหอบ ล่ม หอบล่มหนีฝนที่เปียกชุ่มฉ่ำช่วงนี้ทำมาค้าขายก็ยากเศรษฐกิจ ลำบากยากไงก็กัดฟันสู้กันไปครับ นี่ฮะบรรยากาศ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ตัวเองด้วย นี่ ฝนก็จะตกอีกแล้วทุกคนเมื่อตอนประมาณตีสี่ตีห้าวันนี้ฝนก็ตก ชมบรรยากาศริมทางไปด้วยกัน นี่ตุนก็มาคนเดียวนะครับน้องแพรวนอนนะ นี่ เดี๋ยวถึงเวลาน้องแพรก็จะตื่นมาจัดร้าน ขายของตุนก็มา ทุกคนมาดูร้านนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปตลาด มันมีหลายร้านมากร้านลับร้านเล็กๆร้านที่แบบว่าอยู่ในซอกในหลืบอะตุนอยากอยากไปแต่ว่าไม่มีเวลาไปถ่ายทุกคน ขายของไงคะมาสองคน ตามมีตามเกิดไป แพ้ก็แบบว่าอยากกลับชัยภูมิอยากกลับไปค้าขายอยู่บ้าน อาจจะมีแพลนกัน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามสองสี่ศูนย์
ถ้าเกิดแบบว่าเหนื่อยล้ามากเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ อันนี้เปิด location ไปด้วยนะทุกคน เลี้ยวซ้ายเข้าโป่งแล้วก็ เขาบอกว่าอยู่ห้วยยายมุกทุกคน เปิดไฟเลี้ยวรอแล้วห้วยยายมุก อืม บอกว่าเข้าห้วยยายมุกนี่หรือเปล่า น่าจะซอยนี้นะ ตุนก็มาตาม location ทุกคน พวกกันอาหารป่า
ขับต่อไปบนห้วยยายมุกอีกแปดร้อยเมตร
ชื่อร้าน อ่ะ ไป ในซอกในหลืบนี่เขาว่าเขาชอบชอบมีของดี ห้วยยายมุกทุกคน กลับมาประชันโป่งเนี่ย
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ่าสองร้อยเมตรนะครับ นี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยนี่แหละ นู่นนู่นนู่นร้านนู่นนะ ถึงแล้ว อาหารป่า
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
ถึงแล้วทุกคน อือหือ มันมีน้ำผลไม้ นี่ครับเมนู สวัสดีครับ อยากกินหลายอย่าง มาคนเดียว
อันนี้มีวัตถุดิบ
นี่คือวัตถุดิบ อืม นี่ อันนี้คือไข่ปลาเหรอครับ
ไข่ปลาอินทรีครับ
ไข่ปลาอินทรี
หอยแมงภู่หมึกกุ้ง กะเพราทะเลรวม
นี่คือปลาทะเลรวมทุกคน กินมากทุกคน อันที่จอดรถนี่รู้ใช่ไหมที่รวมกว้าง
ลานกว้างครับ
ทุกคน
ไม่มีไส้แตกอ่ะ
โอ้โห <coughs> ปลาเห็ดโคนพวกแต่แบบสดมาก เลยสั่งทุกคนปลาป่าปลาเห็ดโคนด้วยเพราะว่าอยากกินหลายอย่างอ่ะแต่ว่าสั่งเป็นกับข้าวเพราะว่าต้องได้ห่อแน่ แต่ว่าอันนี้สั่งราดข้าวทุกคน อืมควันฟุ้งเฉงเลยอ่ะ อ๋อ อืมอืม กะเพราแห้งๆอย่างนี้ทุกคน นี่หมึกมาเป็นตัวอย่างนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทครับหมึกไข่ครับ
เจ็ดสิบบาททุกคน
เดี๋ยวนี้หมึกเล็กหาหมึกไม่ได้เรือออกไม่ได้ได้แค่นี้ ได้ใหญ่กว่านี้ แต่เบิ้ลตู้ให้
อืม ทุกคนดูครับนี่ โคตรน่ากิน ทุกคน อันนี้เขาบอกว่าปลาหมึกตัวเล็กนะปกติตัวใหญ่กว่านี้ วันนี้หาได้เท่านี้ตามวัตถุดิบ ดูดิ คนมาเยอะไอ้เพื่อนตุนมาถ่ายบุ๋มอะ บอกว่าเด็ด นี่ อือหือ อันนี้แบบว่า นี่แบบปลาพริกนะ อืมอร่อยนะทุกคน ว่าไป อืม เจ็ดสิบบาท ไม่บึ้ม กุ้งตัวใหญ่แล้วก็ปลาหมึก ไม่ใส่น้ำปลาก็อร่อย เพิ่มความเผ็ดแล้ว อันนี้ชิมชิมรอ เออ กุ้ง อืม ไม่ได้ชิม หมึกผัดน้ำดำ ปลาหมึกคือสดมาก เด้งกรอบ อืมมาแล้วครับ ครับ แกงป่าปลาเห็ดโคนทุกคน อืมแกงป่าปลาเห็ดโคน ปลาแบบที่ในตู้อะใสๆอ่ะ อือหือ สดเฟอร์ ตัดตัดปั๊ม ปลาหมึกเขากรอบมากนะ อืม อืมความสดทุกคนบอกเลย อืม เหลืออะไรอีกอ่ะ ครบแล้วมั้งอืมไก่ปลาร้า กับข้าววันนี้ได้แล้ว แกงป่าเขาจะเป็นแบบ รสชาติ กลางๆไม่จัดจ้านมาก สำหรับตูนต้องใส่น้ำปลา ต้องกินเค็ม อืม ลองชิมเนื้อปลาให้ดู ความสดของเนื้อปลาทุกคนเอาให้เห็นสดจริงอ่ะ อืม เด้ง อืม อืม ระวังกล้าง ความสดที่มาระวังกล้าง มันใส่น้ำดำที่ไม่ได้ใส่น้ำดำอ่ะ อ๋อมาใส่น้ำดำไม่ใช่บางร้านก็ใส่น้ำดำ สำเร็จรูป อืม ไก่กะลา อ๋อ ร้อน อืม ลุงชอบกินนะ
กินไอติมอยู่ครับ กินไอติมแล้วอร่อยไหม
อืม รสชาติกลางๆทุกคน
รีวิวรีวิวเอ้ยกินกินไอติมอร่อยจังเลยรีวิวก็อยู่โอ้ย
เผ็ด มีหลายร้านในดวงใจตูนนะ
นี่ดื้อกันละเนี่ย
หอยกะลา
คน
ลุงเคยพาไปหาก็ในดวงใจวันนี้ก็ได้
กินกันเข้าไปอร่อยนะกิน ไปทำน้ำไป
คนเยอะทุกคน
ใช่ โอเคกินข้าวก่อน บอกช่วยแล้วกินข้าวก่อน เอาผัดกะเพราไอ้นี่หมูป่าก็ได้ กี่คนวะเนี่ยจะได้ทำน้ำเป็นแก้ว
เฮ้ย
ผัดกะเพราหมูป่า หนึ่งสอง
ไม่ต้องเอาน้ำพี่นะพี่สั่งน้ำไปแล้ว
สาม สั่งน้ำที่ไหน
ฮะ
สั่งน้ำที่ไหน
นี่ค่ะ โอเลี้ยงแก้วนึง
เอา มาไหมเตงเอาด้วยกระไดไหม
ชอบมันผัดน้ำดำทุกคน
ทำน้ำให้ปลาแก้วหนึ่ง คนอื่นเขาไม่เอาสั่งน้ำแล้วเตงจะเอาก็เอาไปดิเอาหรือเปล่า เอาก็ทำ นี่เอาไหม สามคนเอา
ขอบคุณคุณไม่ชอบกิน ปลา
ผัดกะเพราหมูป่าไง
ถ้าไม่ชอบอะไรก็บอกเขาได้นะทุกคน ผมก็สั่งมาทุกคนดูว่าเป็นไง
เอาเป็นกับต่างหากด้วยก็ได้ไปอย่างหนึ่งอะเนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ย มาไม่เอาเนื้อ
แล้วทุกคน รสชาติโดยรวมคืออร่อยทุกคนแต่ว่าตูนกินเค็มเป็นคนกินเค็มตูนจะใส่น้ำปลาถ้าเกิดใครกินแบบไม่กินเค็มอ่ะก็รสชาติพอดีเลยความเผ็ดถ้าเกิดคนไม่กินเผ็ด ก็จะบอกว่าเผ็ดมากแต่ถ้าเกิดคนกินเผ็ดมากๆก็จะบอกว่าเผ็ดพอดีนะครับ นี่ นี่ค่ะคนเต็มร้านเลยทุกคน อ่ะ นี่ ครัวพวกกันอาหารป่านะทุกคน น้องก็ทำกันสองคนใครหิวมากๆก็ ต้องแนะนำครับต้องรอตามคิวนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลืมบอกไปว่าเมื่อกี้เช็คบิลไปแค่สามร้อยสามสิบบาททุกคนคือแบบ ราคาดีมากแล้วก็ให้เยอะทุกคนแนะนำเลย ไปแซ่บกันทุกคนตั้ง location เลย ตั้ง location Google Map ไปเลย อ่า นั่นแหละ พวกกันอาหารป่านะครับ